สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมที่ทำจากถั่วเขียวกันนะคะ เตรียมถั่วเขียวเลาะเปลือก 300 มิลลิลิตรค่ะ ในที่นี้เราจะใช้ถ้วยตวง ตวงวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ โดยใช้หน่วยเป็นมิลลิลิตร นำถั่วเขียวที่ตวงไว้ใส่ภาชนะ เติมน้ำเปล่าเพื่อแช่ถั่วให้นิ่มขึ้น ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ ไปเตรียมตัดใบเตย มาทำขนมกันค่ะ เมื่อแช่ถั่วครบ 3 ชั่วโมงแล้ว เราก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดอีก 3 น้ำนะคะ เพื่อล้างเอาฟอง แล้วก็เศษต่างๆออกค่ะ พักทิ้งไว้สักครู่ให้สะเด็ดน้ำนะคะ นำใบเตยมาล้างทำความสะอาด เด็ดปลายใบที่แห้งออกนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆ นำไปปั่นกับน้ำเปล่าให้ละเอียดค่ะ นำถั่วที่พักสะเด็ดน้ำไว้มาใส่ภาชนะ ใช้กระชอนกรองเศษใบเตยออกนะคะ ให้น้ำใบเตยท่วมถั่วสูงจากถั่ว 1 ข้อมือค่ะ นำไปต้มจนกว่าถั่วจะสุกนะคะ คนไปเรื่อยๆ เมื่อต้มไปสักพักจะสังเกตว่าน้ำเริ่มแห้งลงถั่วจะเริ่มบานขึ้น โดยจะบานตามรูป พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำมาปั่นให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมแป้งนะคะ ใช้น้ำใบเตย 125 มิลลิลิตร ไข่ไก่ 1 ฟอง ใช้ทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลยนะคะ เกลือ 1/4 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1/4 ช้อนชาค่ะ กะทิ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะ ตีส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ นำส่วนผสมที่เราตีไว้เมื่อสักครู่เทใส่กระทะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 125 มิลลิลิตรนะคะ ใช้ไฟอ่อน ค่อยๆคนจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายทั้งหมด ถ้าเราใช้ไฟแรงจะทำให้ไข่ขาวสุกเป็นก้อนๆค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บที่เราใส่จะละลายทั้งหมด เมื่อน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายแล้ว แล้วก็ใส่แป้งสาลีอีก 250 มิลลิลิตรนะคะ คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็กวนต่อไปจนกว่าแป้งจะสุก หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าถั่วเขียวเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินอ ีที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาและสร้างความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิวหนัง มีโปรตีนสูง ซึ่งโปรตีนจากถั่วเขียวจะมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก ส่งผลดีต่อระบบลำไส้โดยรวม โปรตีนจากถั่วเขียวมีคุณสมบัติช่วยย่อยง่ายและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งหมดนะคะ เมื่อกวนแป้งจนสุกแล้ว ให้พักแป้งทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากนั้นก็นวดแป้งต่ออย่างน้อย 1-2 นาทีนะคะ ต่อไปเป็นการกวนถั่วค่ะ นำถั่วเขียวที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่มาเทใส่ภาชนะ ก็คือเราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ซึ่งเวลากวนจะไม่ทำให้ถั่วติดกระทะ ตามด้วยน้ำกะทิ 250 มิลลิลิตรค่ะ เกลือ 1/4 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายอีก 250 มิลลิลิตร คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ จากนั้นก็กวนถั่วไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรค่ะ กวนถั่วไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้งลง เมื่อกวนถั่วจนแห้งได้ลักษณะดังรูปแล้ว แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้ให้ถั่วเย็นลงนะคะ จะสังเกตว่าเมื่อถั่วเริ่มเย็นลงแล้วจะมีลักษณะเป็นก้อนๆดังรูปค่ะในภาชนะสีฟ้า หลังจากนั้นเราก็มาปั้นแป้งที่เตรียมไว้เป็นก้อนกลมๆ แบ่งแป้งให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ หรือถ้าบ้านไหนมีตาชั่ง หรือจะทำขายสมควรชั่งให้มีขนาดเท่ากันค่ะ เพราะว่าขนาดที่ทำออกมาจะได้เท่ากันไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แต่ถ้าเราทำกินก็กะให้มีขนาดเท่ากันได้ค่ะ จากนั้นเราก็มาปั้นถั่วที่กวนไว้ให้เป็นกลมๆนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปเป็นไส้ต่อไปค่ะ นำแป้งที่เราแบ่งไว้มาห่อกับถั่วที่เรากวนไว้ ห่อให้มิดแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ กดใส่พิมพ์ค่ะ หรือถ้าบ้านไหนที่ไม่มีพิมพ์ เราสามารถทำเป็นเหลี่ยมๆ เหมือนขนมลูกเต๋าได้เลยค่ะ ความจริงแล้วขนมนี้ก็คือขนมลูกเต๋าเพียงแต่เอามากดใส่พิมพ์เท่านั้นเองค่ะ ท่านไหนที่ไม่ชอบแป้งนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องห่อด้วยแป้งก็คือสามารถใช้ถั่วล้วนๆกดใส่พิมพ์ได้เลย อันนี้จะเป็นเฉพาะถั่วล้วนๆเลยนะคะ ตอนนี้สีอาจจะยังไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ต้องรอเวลาที่เราเอาไปนาบกับกระทะเทฟลอน เวลาสุกจริงๆ สีจะออกมาต่างกันค่ะหลังจากที่เราปั้นแป้งกดใส่พิมพ์เสร็จทั้งหมดแล้ว เราก็เอามานาบใส่กระทะเทฟลอน ระวังร้อนนะคะ นาบด้วยไฟกลางเช่นเดิม ค่อยๆพลิกกลับด้านจนกว่าจะครบทุกด้านค่ะ สีจะออกสีน้ำตาลนิดๆ อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นไส้ถั่วล้วนค่ะ